วันนี้คุณยายอารมณ์ดีจ้า
ยังใส่ยาตอนเช้าแค่หมดแล้วก็หยุดแล้วก็เหลือแต่ไอ้กินกับซีดใส่แขนอืมทุกเช้าต้องใส่เป็นถุง
หมอตรวจ หมอใหญ่เข้ามาตรวจคุยสนุกสนานเสียดายจังเลยเสียงคุณยายหายเนาะ
เป็นกระปุก
ก็ถือว่าโอเคเลยหมอบอกว่าอยู่นานๆนะอยู่ให้แผลหายขาดก่อน นะฮะ เพราะยังให้ยาอยู่เนาะชีวิตผู้เฒ่าก็ถือว่าโอเคยายจ๋าก็ได้น้องชายน้องสะใภ้นะคะดูแลทางบ้านเรา งานนี้ก็มีประสบการณ์และบทเรียนคุยกับแกว่าเจ็บน้อยให้รีบอย่ารอนานรอจนตัวเองทรมานสุดท้ายนี่คือปัญหาให้เอาประสบการณ์นี้จำไว้
อืม อืม วัดน้ำตกน้ำตาลวัดเลือดผลเลือดออกมาหรือยัง
นะอย่าบอกตัวเองว่าต้องทนอยู่ใดอยู่ใด นะห่วงลูกเพราะลูกทำงานพอสุดท้ายแล้วบอกเลยนี่บทเรียน10 กว่าวันเลยนะกับสภาพนะ
อืม
<laughs> แต่ว่าล่ะเนาะถือว่าคุยอุ้ยสนุกนะวันนี้เพิ่นนะเห็นหมอคุยกับหมอถูกใจ
นั่นน่ะถามแล้วก็
หมอเกินก้าวเป็นจังไดยายว่าซา
ถามนำถามแค้วน้ำถ้าว่าดีขึ้นแล้วแบบกรออกเนี่ยถามนำ
นสนั่นหวั่นไหว เนาะยายก็เล่าให้ฟัง เสียดายเสียงยายไม่มีจ้า อ่ะดูแลกันไปพี่น้องค่ะเรามีพ่อมีแม่นะคะพระในบ้าน เนาะมีโอกาสมีสิทธิ์ดูแลนะคะเราเป็นฝ่ายเงินพี่น้องเป็นฝ่ายดูแลพูดคุยกันอย่างเข้าใจ
อืม ฟังเด้อล่ะฟังหมอเด้อ
ผู้เฒ่าก็มีความสุขนะคะแต่อารมณ์คนเฒ่าก็คนอยู่ใกล้ก็ลองรับกันหน่อยเนาะวีดวีดวินวินนิดนึง แต่ก็พยายามถอยหลังนะช่วยรักษากันไปยายจ๋าเนี่ยเข้าใจทุกมุมมองแต่
อืมโอเค
เราก็ทำอะไรได้ไม่มากเอาจริงๆการอยู่กับคนแก่ เวลาแกวีนหรือว่าอารมณ์ของแก เราอยู่ตรงนั้นจริงๆเราก็อาจจะปีดก็ได้นะคะแต่ก็พยายามดึงกันเด้อพี่น้องค่ะนี่แหละชีวิตครอบครัวนะคะจุนเจือกันได้และคุยกันได้ช่วยเหลือกันได้ทุกอย่างก็ถือว่า โอเคเนาะนั่นก็เป็นความสุขของผู้เฒ่านับวันถอยหลังแต่สร้าง เต็มที่ดูแลเต็มที่ดูแลให้มีความสุขพอสุดท้ายแล้วยามเขาไม่อยู่เราก็จะได้ไม่นำมานั่งเสียใจ ทุกคนทำในหน้าที่ของตัวเองทำเท่าที่ทำได้นะคะไม่ต้องฝืนหรือเปรียบเทียบกันพี่น้องกันเนาะ
โอ้ ถามมือบ่จบหนูต้องแวะเข้ามาบ่อยๆ
นั่นแหละคือปัจจัยหัวใจของครอบครัวยายจ๋านะคะ
อย่าให้
ขอแค่นี้ก็พอแล้วอุ้ยยามเพิ่นหัวเราะเด้อ
อย่าได้ อย่าให้ยายได้เกินไปประวัติชีวิต
นะมัน คักหลายอยากให้ได้ยินเสียงแต่พัดว่าเสียงหายบ่รู้เป็นหยัง
เออ โอ้อย่าให้เกินเด้อล่าเอ้ยไปเอาเข้ามานั่งกินนำกันก่อน
คุยกันยังม่วนมื้อนี้ม่วนแท้ๆยังหานะคะ เนาะพรุ่งนี้หมอใหญ่เข้ามา แต่หมอบอกแล้วแหละว่า ก็ต้องรอให้แผลหายแห้งอ่ะเพราะยังเป็นหนองเม็ดขาวๆอยู่เยอะอยู่เนาะ
เออ
ก็ลองรอให้หมอแห้ง
อาเจ้าก็เว้าแท้ๆเด็ดล่ะก็ว่ากูเว้าได้ล่ะก็ตอบแค่น่ะจบลำไรอันอย่างเอา
หมอบอกว่าอยู่ยาวพุ่นเด้อ วันเสาร์สิมาเยี่ยมมาซั่นเพิ่นยอกใหญ่ว่าซะโอ้โหสิอยู่ทางอาทิตย์บ่หนอ เพราะเป็นแผลใต้หนังท้องทับเนาะ
เว้าไปเหอะแก้ง่วงแก้เหงาถ้าเขาฟังนะแต่บ่เบิ่งหน้าเขาจักหน่อยว่าเขารำคาญอยากฟังบ่ <laughs> แค่นั้นน่ะ
ถ้าไปบ้านก็เดี๋ยวเดินซ้ายเดินขวา เหงื่อแตก นะประเดิมนอนโรงพยาบาล
เอออือฮึ
ครั้งแรกในรอบหลายสิบปีนะคะ
อือฮึ
เอามันเต็มที่เลยคุณยายนะ <laughs> วันนี้รู้สึกอารมณ์ดีเพราะว่าลูกชายไม่อยู่ลูกชายพูดจะคอยขัดกันนะคะแต่ก็ดูแลกันนั่นแหละลูกสะใภ้อยู่อ้อมแอมอ้อมแอมบ่ปากบ่เถียงเด้ยายใช้อะไรก็ทำให้ใช่ไหมลูกชายชอบเถียงชอบขัดไง
สังเกตคนนะที่ <laughs> เพราะถ้ามองแววแล้วเขามักฟังนี่โอ้โหขึ้นใหญ่เลยสิวันนี้
ก็เหมือนกันหยอกลูกหยอกไอ้คนเฒ่างอนอะไรประมาณนั้นน่ะนะ <laughs> อ้าวขอบคุณหลายๆน้องชายน้องสะใภ้